สิบสองวาสองศอก สิบสองวาก็ยี่สิบ
พระครูสุธรรมปัญญาวุฒิเจ้าวาดวัดธรรมปัญญา ซึ่งเป็น ประธานในที่ประชุมในวันนี้ ครับ
ในงานวันนี้ ในการแข่งเรือพาย พระประเทศราชสุดาสยามราชกุมารีวันนี้ขอยินดีต้อนรับอใหม่อ
ของกล้องด้วยครับ
หน้าที่ผู้ช่วยเลขา ในการจดบันทึก ด้วยพระธรรม นะครับว่าที่มาของโครงการนี้ ประเพณีอันหนึ่งในการบุญประจำปีตามเทศกาลก็คือ การแข่งขันเรือพาย ชีวิต นะครับเรือที่ใช้ที่จังหวัดนครนายก เพียงแห่งเดียวที่เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นใหญ่ ส่วนรุ่นที่เล็กผมมารับราชการที่นี่ ทั้งต้น เป็นเรือที่สมบูรณ์ว่าเป็นเรือม่วงโบราณรุ่นใหญ่ ที่สวยที่สุด ที่ได้พบเห็น ในประเทศไทยใน
กองช่างนะครับ จะเข้าไปขอเรือท้องแบนนะครับเรือท้องแบนนี้ก็จะทำมาเป็นที่ปล่อยครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ก็ประสานไปทาง ส่วนเต็นท์เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวไว้ คุยกันอีกทีนึงนะครับว่าเต็นท์เท่าไหร่ราคาจะพอไหมนะครับ
จัดดอกไม้หรือว่ากลวยดอกไม้นะคะก็ ขอเป็นผู้รับผิดชอบดูแลในในส่วนตรงนี้ค่ะในเรื่องของการจัดดอกไม้การจัดซุ้มต่างๆค่ะ ค่ะก็จะประมาณนี้
อ่า คือได้ประสานกับทางท่านสารวัตรนะคะก็ได้รับการประสานมาว่าให้แต่งตัวประมาณว่าให้ใส่เสื้อลายดอกใช่ไหมคะ
ก็
เรื่องนี้ก็จะ รับเรื่องไปประสานกับท่านผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ต่อไปค่ะ
ครับครับ
นะครับหนึ่งสองสาม